หม่อมลูกปลาเธอจำได้ไหมเธอ
จำได้สิ
ย้อนกลับไปตั้งแต่ปีสองพันห้าร้อยสี่สิบเท่าไหร่สี่สิบกว่าตอนนั้นหม่อมลูกปลากับท่านกบหรือใช่ไหม
อืมท่านกบ
มันพูดถูกป่ะ
ใช่สิถูกต้องท่านกบ
ท่านกบ ท่านชายกบ
ท่านกบ
ไม่ท่านชายกบ
เนี่ย
เป็นท่านกบนี่ก็จะเป็นเอ่อเป็นลูกของเอ่อพระองค์ชายใหญ่พระองค์เจ้าพนุพันธ์ยุคน
อืม คือทำเอาหลายๆคนพูดถึงมีการกลับไปดูว่าเฮ้ย ใครคือหม่อมลูกปลา
อืม
ทำไมอยู่ดีเรื่องของหม่อมลูกปลามีการนำกลับมาพูดถึงอีกครั้งหนึ่งคือเมื่อก่อนเขาก็แบบเหมือนชีวิตเหมือนละครใช่ไหมเธอ
ใช่
เมื่อก่อนเขาอยู่ในวังจริงๆใช่ไหม
คือหม่อมลูกปลาเนี่ยคือเป็นเป็นเด็ก
สามัญชนคนหนึ่ง
อยู่ในวังเออเป็นอยู่ในวังก็คือ
อืม
อืม
เป็นเด็กที่แบบเป็นกับเด็กที่แบบดูต้องดูแล
เขามาเลี้ยงบ้าง
เอออะไรคือไม่ใช่เป็นเลี้ยงคือเขาเรียกจะอะไรเงี้ยเป็นเหมือนกับแม่บ้านอ่ะ
อืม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 
เออเป็นเด็กที่เป็นแบบเป็นเด็กแม่บ้านอ่ะ
อืม
ก็ผมต้องใช้คำประมาณแบบนี้แหละ
แล้วก็อยู่กับเออแล้วที่สำคัญเนี่ยหม่อมลูกปลาก็คืออดีตชายาของหม่อมเจ้าทิติพันธ์ยุคนเธอท่านชายกบหลังจากท่านชายกบเนี่ยเสียชีวิตจากการถูกวางยาถามว่าไอการถูกวางยาเนี่ยเกือบสามสิบปีแล้วนะตั้งแต่สองพันห้าร้อยสามสิบแปดน่ะ
อืม
ตอนนั้นทำให้หม่อมลูกปลาเนี่ยตกเป็นจำเลยแล้วก็มีคนติดตามข่าวหม่อมลูกปลากันเยอะเหลือเกินในยุคสมัยนั้น
อืม
อืม
ๆความจริงแล้วคดีของหม่อมลูกปลามีการพูดถึงกันมาเรื่อยๆนะคะในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า จนถึงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เหมือนกับการสืบเหมือนกับว่าเรื่องที่แบบเมาส์มอยณวินาทีนั้นถูกต้องป่ะเรื่องที่คนทุกคนจะต้องพูดกันก็คือเรื่องหม่อมลูกปลานะในชั้นศาลฎีกาก่อนจะถูกตัดสินจำคุกแล้วก็พ้นโทษออกมาเนี่ยในปี
อ่า
สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ล่าสุดครับเจ้าตัวก็คือหม่อมลูกปลาบอกตอนนี้อยู่กับครอบครัวแบบเล็กๆโดยสามีคนปัจจุบันเนี่ยคบกันตั้งแต่ก่อนเธอเข้าเรือนจำแล้ว ก็คือนู้นน่ะแต่เขาเข้าเรือนจำแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ถูกป่ะ
ค่ะ
แล้วพ้นโทษมาปีห้าแปด คบกันตั้งแต่ก่อนเข้าเรือนจำเขาว่าอย่างนั้นซึ่งสามีอ่ะถึงขั้นเอ่ยปากว่าตอนแรกที่รู้ว่าเป็นใครก็กลัว ตอนแรกผู้ชายบอกอุ้ย ฉันกลัวถูกฆ่า
อืม
ฉันกลัวถูกฆ่าเพราะไปเอาเมียเจ้าเขาว่าอย่างนั้นจากนั้นก็จำใจต้องปล่อยมือสามีแล้วก็อุ้มท้องลูกสามเดือนเข้าไปรับโทษจำคุก ชีวิตคู่ก็ทุกข์บ้างสุขบ้างทุกอย่างไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบก็พยายามทำให้มันผ่านไปแล้วก็เรื่องหนี้สินก็มีการกลับมายืมมาตั้งนานแล้วคือเจ้าหนี้อ่ะเขาก็ไม่ได้ทวงแต่ว่าเราอ่ะก็ต้องมีจิตใต้สำนึกตอนนี้ก็คืนไปแล้วส่วนหนึ่งตนอยู่ในเรือนจำทั้งหมดสองปีหกเดือนแล้วก็ทำเรื่องขอพักโทษพิเศษออกมาแล้วก็มาอยู่ข้างนอกแล้วก็ไปรายงานตัวนะฮะได้สองรอบอีกทีนึงเรือนจำโทรมาบอกว่าได้รับอภัยโทษแล้วนะฮะตอนสมเด็จพระเทพพระชนมายุหกสิบพรรษา ก็ได้รับอภัยโทษยาวเลยตอนนี้ก็เป็นผู้บริสุทธิ์แล้ว
ครับ
อืม
จำได้ใช่ไหมหม่อมลูกปั๊มแต่บางคนบอก
คือ หม่อมลูกปลาก็คือเป็นแบบเป็น เป็นเรียกว่าเป็นเหมือนกับชีวิตเหมือนเทพนิยายอะ
อืม
นะหม่อมลูกปลาเพราะว่าจริงๆแล้ว ก็คือพระองค์เจ้าพระพันธุยุคนเนี่ยก็มีลูกคือท่านกบถูกไหมฮะตอนนั้นท่านก็คือคือแต่ละท่านเนี่ยพระองค์ชายสามท่านเนี่ยก็มีพระองค์ชายใหญ่พระองค์ชายกลางพระองค์ชายเล็กพระองค์ชายเล็กก็คือหม่อมเจ้าอนุสรณ์มงคลการก็คือเป็นเป็นพ่อของหม่อมของท่านท่าน
ท่านมุ้ย
ท่านมุ้ย
อืม
อ่าอันนี้จะเป็นน้องคนเล็กในตระกูลนี้
อืม
คนโตก็คือทางฝั่งของพระองค์เจ้าพนุพันธ์ยุคน นะพระองค์ชายใหญ่ ทีนี้เนี่ยในสมัยก่อนเนี่ยก็จะมีวังวังชื่อว่าวังอัศวิน
อ่า
อ่าวังอัศวินเนี่ยพระองค์
ยังมีอยู่ไหมในทุกวันนี้
ก็ตอนนี้ก็ไม่มีแล้วพระองค์ชายเล็กก็คือจะเป็นวังละโว
อืม
อ่าเขาก็จะมีเป็นวังอะไรกันอย่างเงี้ยก็คือพระองค์ชายใหญ่เนี่ยเมื่อก่อนก็คืออย่างที่บอกไปพอมีลูกเป็นท่านกบเนี่ยนะฮะท่านกบเนี่ยก็เป็นลูกของเอ่อพระองค์ชายใหญ่กับหม่อมสร้อยระยายุคน
อืม
เออ
อ๋อ
แล้วก็พอหลังจากนั้นเนี่ยทางฝั่งท่านกบเองเนี่ยก็เหมือนกับมีภรรยาอยู่ประมาณสักสองสามคนอะไรเงี้ยแล้วก็มามีคนสุดท้ายก็เป็นเนี่ยแหละ ก็เป็นเด็กในบ้านตัวเองในวังตัวเองในบ้านตัวเองเนี่ยแหละก็คือ
หม่อมลูกปลา
หม่อมลูกปลาก็คือเรียกว่ามันก็เป็นการสร้างสร้างเขาเรียกอะไรอะเหมือนแบบ
ค่ะ มีเรื่องราวเกิดขึ้นมากมาย
สร้างเรื่องราวเทพนิยายเลยอะก็คือแบบโอ้โหเจ้าแล้วมามารักกับ
เหมือนอารมณ์สามัญชนค่ะ
เหมือนเหมือนในละครอะ
อืม
มารักกับเด็ก
สาสามัญชน
สามัญชนซึ่งอยู่ในบ้านตัวเองอ่ะเป็นเหมือนแบบ เอาตรงก็เหมือนกับเป็นเด็กที่แบบคอยรับใช้อยู่ในข้างในวังอ่ะ
อืม
อืม
เอออันนี้ต้องขอโทษหม่อมลูกปลาด้วยนะแต่ไม่เป็นไรรู้จักกันอยู่เสร็จแล้วก็
เธอรู้จักเขาด้วยเหรอเธอ
รู้จักสิ
รู้จักดิพ่อผมอยู่ในวังนี้
เออ
อ๋อ
ก็พ่อพี่หนุ่มก็เป็นทำงานกับพระองค์ชายใหญ่
พ่อพ่อพ่อพี่อ่ะในสมัยก่อนอ่ะก็คือเป็นเป็นเลขาคนสนิทเลยของพ่อท่านกบ
อ๋อเหรอ
ใช่ อยู่วังอัศวิน
อืมอืม
ทีเนี้ยพอตอนหลังเนี่ยก็คือเอ่อหม่อมลูกปลาเนี่ย แกก็เหมือนกับเขายังเด็กอยู่อ่ะและท่านกบก็อายุมากแล้ว หม่อมลูกปลาก็เหมือนแบบออกไปข้างนอกกับท่านกบแล้วก็ปรากฏไปเจอผู้ชายคนหนึ่ง ขออนุญาตเอ่ยชื่อแล้วชื่อมันเป็นเคยเป็นข่าวไปแล้วนะชื่ออุเทศชุบวาเขาขายเก่ารัด
ค่ะ
อืม
เขาแก้วรัดแล้วก็คือหม่อมลูกปลาเนี่ยดันไปชอบ แล้วก็เลยแบบชอบหนีออกจากวังเนี่ยไปหา
อืม
อะไรแบบเนี้ย
มันก็เหมือนละครเลยเนาะ
มันเหมือนละครเลย
พี่ใกล้ชิดใช่ไหมพี่แบบ
ก็ถือก็ก็ถือว่า
แล้วเธอเขาวางยา
ใกล้ชิดมาก
ใกล้ชิด
จริงๆใช่ไหมเธอ
อันนี้ตอบไม่ได้
ก็คือ
อืม
แต่ว่าเขา
ตำรวจสันนิษฐานว่า
ก็คือเขาก็ยอมรับอ่ะ
นางก็ไปเข้าอยู่ในคุกถูกต้องไหม
นะเออหม่อมลูกปลานางก็ยอมรับอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อืม
แล้วก็ออกมานางก็ไปอยู่กับคนที่นางรักอย่างเงี้ยหรอ
ข่าวดัง
ก็มีลูก
ไอ้แก้มมันแก้ม
อืม
เหมือนละครก็คือแหมตัวเองก็แบบว่าอยู่แบบอยู่ในรั้วในวังเนาะตัวเองเนาะแล้ววันหนึ่งไปรักกับคนข้างนอก
ใช่ ใช่
คนข้างนอกเขาทำอาชีพอะไรเธอ
ก็ขาเกาลัดไงคนแต่ว่าเขาก็เลิกไปแล้วนะเขาก็เลิกกับคนนั้นแล้วก็มามามาคบหากับสามีใหม่
ไม่แต่นี่เขาบอกว่าไงรู้ไหม
อืม
ผู้ชายคนที่นางอยู่ด้วยทุกวันเนี้ย
ก็คือคบตั้งแต่ตอนนั้น
รู้จักตั้งแต่ก่อนเข้าเรือนจำเว้ย
ใช่ไงแต่เขาเลิกกับอุเทศแล้วถึงมาคบกับคนนี้
ใช่
รู้สึก
อ๋อเหรอ
ใช่ เออมันเป็นมันเรื่องเรื่องมันแบบโอ้โห เออ
แล้วนางก็มีลูกใหม่นะเธอตอนนั้นนางบอกว่าหม่อมลูกปลาอุ้มท้องลูกสามเดือนเข้าไปรับโทษในคุก
ท้อง
อืม
อืม
เออชีวิตก็ทุกข์บ้างสุขบ้างชีวิตคนเราไม่ได้โรยกลีบกุหลาบนางบอก
ใช่ เออน้ำท้ายค่ะพี่เอ
พยายามทำให้มันผ่านไป
อืม
คือมีอยู่ช่วงหนึ่งอ่ะหนิงมณิตาเนี่ยก็คอยช่วย ช่วยหม่อมลูกปลาอยู่
อ๋อเหรอยายหนิงเหรอ
ใช่
พี่หนิง
ยายหนิงก็รู้จักกับเขาด้วยเหรอเธอ
เพราะว่า ก็ก็คือก็คือเหมือนกับว่าเคยมาออกรายการกับคือหม่อมลูกปลาเคยมาเจอกับพี่แล้วก็มามาออกรายการกับพี่ช่วงหนึ่งแล้วก็มาคุยกับเจอหนิงอะไรเงี้ยเขาก็หนิงติดต่อกันมีอะไรเขาก็
อืม
หนิงช่วยอ๋อ
โทรหาหนิงอะไรเงี้ยให้ช่วยเวลามีอะไรเงี้ยหนิงก็ช่วย
อุ๊ยพี่หนิงเขาชอบเขาเขาเล่นจากจากวงมาก่อนนะนางเอกนางสิบสองนะ
อืม
ไม่แต่ละครที่จริงไม่มีใครเอาไปทำละครว่าโคตรโคตรคลาสสิกเลยอ่ะ
อืมคลาสสิกเป็นเรื่อง
คลาสสิกมากนะถ้าใครเอาไปเขียนบทละครเนี่ย
ให้คุณหนิงทำสิแม่ให้คุณหนิงทำสิเขาชอบจากจากวงวงอ่ะ
ยิ่งกว่าขับไฟเดย์ฮะ เออหนิงก็ควรจะทำหนิง หล่อนรู้จักกับเขาหล่อนควรจะไปเอาประวัติเขามาทำ
เออ